ผิวดีมาก เธอ เดี๋ยวเซรั่มมาเธอตักเธอเชื่อฉัน นี่ผิวของเราคนที่กำลังจะเป็นพี่จุ๋มก็หน้าเงาอะดู
น่าใส่ปะยังเงาอยู่เลยเนาะตั้งแต่เช้าเลยนี่น่ะ
เธอแล้วฉันใช้แค่กันแดด
หน้าเงา
นี่วันสำคัญนะเนี่ย
ตาคือตาพร้อมจะดับเลยนะ
พี่พีไม่ได้มารับค่ะ เซรั่มแต่ไซส์นี้ไม่มีนะคะ ให้ดูเฉยๆจองเซรั่มรอเลยจริงๆเซรั่มอ่ะ
มันหมดจอกก็พอดีเลยเซรั่ม
เฮ้ยอันนี้ไม่มีผิวอมชมพูอยู่ปะเนี่ยมันมีฟิลเตอร์อยู่ปะเนี่ย
ไม่มี
มีดิ
ไม่มีเห็นปะ
มีปะ contour ตะกร้าอุ้ยคนพูดเนอะอะ <laughs> contour ตะกร้าไหนเซรั่มคนท้องใช้ได้ค่ะสั่งมาแล้วไม่ทันสั่ง145ก็ได้เธอสั่งไปเถอะเพราะมันจะหมดแล้วฉันไม่ได้ทำมาบ่อยๆเดี๋ยวเซรั่มไซส์ปกติไปฉันก็ไม่ได้ทำไซส์ใหญ่ขายนะ เมื่อกี้ถามอะไรนะ
อยากได้ไปเอานู่น Factory เหลือ4 ขวด145 ml
contour ตะกร้า4
เนาะผมเนาะ
ใช่ เฮ้ยหรือว่าตัวแทนถ้าใครใช่ไหมมีฟิลเตอร์เนี่ยมันขึ้นเห็นไหม เห็นไหมพี่จุ๋มฉันหาความแก้มชมพูมาจากไหนก่อน แก้มชมพู ฉันก็ว่ามันผิดปกติ เด้ อ่ะหายชมพูยัง หาย
ก็ยังเงาอยู่นะ
ก็แค่ความชมพูหายใช่
ทำไมคันคาง
ทำไมนะ
ทำไมอยู่ดีคันหน้า คาง
ได้ยินว่าอะไรบ้างทำไมอยู่ดีคัดค้านนี่แบบอยู่ในนี่ป่ะเนี่ยอยู่ในสภาป่ะเนี่ย แบบฮะเราคัดค้านกันเลยเหรอ โกโก้ทานดีคุมหิวได้ดีมากแต่ว่าเราของก็ขาดแต่หนูยังมีอยู่นะ
จริงพี่เมื่อคืนนี้พี่หิวใช่ไหมพี่ก็นอนพี่เก่งว่านอนได้เลยค่ะพี่จุ๋ม
เธอคุยกันตอนกลางคืนด้วยเหรอถามจริง
พี่เก่งโทรมานี่ไงเมามอยซอย9นิดนึงเรื่องมีของ
โอ้โห
ก็เลยแบบว่า
แต่เวลาโทรหาหนูนะหนูว่างคุยไหมลูกขอสัก5 นาที พี่ขอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เขาก็เกรงใจคุณบุ๋มไงนึกออกป่ะ
ได้พี่เก่งมา
แล้วกับพี่เขาก็แบบ
หรือเขาเห็น moment เวลาหนูรับโทรศัพท์แล้วหนูไม่เต็มใจรับโทรศัพท์วะ
เขาก็แบบเขาก็เกรงใจนึกออกป่ะแต่กับพี่พี่ก็โอ้พร้อมเมานะคะพี่เก่งถ้าพี่เก่งจะพูดอะไรมา เขาก็จะถามว่าพี่จุ๋มบ้างหรือเปล่าพี่จุ๋มอยู่ไหน
เธอสนิทสนมกันนะ
ก็จะคุยเรื่องแบบ <laughs> มันไม่เหงาค่ะพี่เก่งนะเป็นเพื่อนนะคะ
พี่จุ๋มไม่ได้ไปการด้วยค่ะ
เขาไป สวีทกันค่ะทุกคน เราจะไปเป็นกอขอคอเขาไม่ได้นะคะทุกงาน
ทำงาน ทำงาน เป็นไรเอ่ย
ปล่อยให้เขาแบบมีชีวิตสองคนบ้างงี้
โอ้โห
สองต่อสองอย่างนี้เนอะปะ
น้อยมากค่ะ
ก็นั่นไงมันน้อยไงก็ถึงว่าถึงให้มันมีไงเนอะ
ถึงไฮ
เออ
มีนะถึงไฮ
ใช่ไหม
เราก็พัดกันเนอะ
เวลาเรามีน้อยแล้วก็
อันนี้ไม่ใช่เหนอละอันนี้เสียงสูงละพัดกันเนอะ
เวลาเรามีน้อยเราก็ต้องปล่อยให้มันมีเวลาส่วนตัวบ้างใช่ไหม
มีเวลา แล้วพี่โทรตามเรานะพี่ไม่รับโทรศัพท์ แต่ว่าโทรกลับเราไม่รับ ไม่ต้องแต่งเยอะเราติดขนตาเอาไหม หรือว่าเราไม่ควรติดขนตาติดขนตาไงจะได้ถ่ายรูปออกมาแล้วตาแบ๊วๆ เผื่อคนจะมองว่าหนูหน้าตาดูขี้อ้อนบ้าง ขับรถเองเหรอคะไม่ค่ะ ไม่ขับรถเองมานานละ
3 ปีได้ปะ2 ปีนะ
จริงๆ
ตั้งแต่เขาหายโควิดแล้วเขากลับมา เออเออเออ
มีคนขับรถ ให้ ไม่ต้องบอกว่าอุ๊ย ไฮโซมากดูรวยมากเลยค่ะจ้างคนขับรถด้วยอ๋อพี่พีชจ้างให้ค่ะ มีแค่เดือนเดียวเท่านั้นที่หนูจ่ายให้เอง ก็แล้วแต่แต่ว่าพิเศษก็จ่ายตลอดสะบัด
พิเศษก็เกินอยู่นะ